ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกทุกท่านนะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบ พระสมเด็จ นะ วัดระฆังกรุพระธาตุพนมนะ ก็ตามที่ เอฟ ซี บางท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะว่า อยากจะให้ ช่วยทำคลิปกรุพระธาตุพนมนะฮะ ลุงลพบุรีก็เลยไปค้นดูฮะวันนี้ก็ได้เจอนะฮะ ก็หยิบมาสององค์นะฮะ นี่ฮะ ด้านหลังจะเป็นรูปพระธาตุพนมนะฮะ แล้วข้างล่างจะเขียนว่านะฮะพระธาตุพนมนะฮะก็คือพระธาตุพนมจำลองนะฮะที่อยู่ใน สำนักราชวังนะวัดพระแก้วนะที่ ประวัติมีอยู่นะฮะการสร้างนะปีสองสี่ศูนย์หนึ่งนะฮะ โดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะฮะ สร้างจำลองกุพระธาตุพนมนะฮะขึ้นในราชสำนักนะฮะ พระชุดนี้นะ จากการดูข้อมูลนะฮะ ลุงลพบุรีก็มีอยู่ไม่กี่องค์มีอยู่สามสี่องค์นะที่เห็นนะผ่านหูผ่านตานะ แต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเห็นมันมีลูกปัดนะฮะ เห็นไหมแล้วก็ลูกปัดก็หลุดไปเม็ดหนึ่งนะเนี่ยฐานล่างนะฮะ ลูกปัดลุงลพบุรีก็ต้องไปศึกษาว่าลูกปัดมันมายังไงใช่ไหม ลูกปัดในจากการศึกษาค้นคว้าดูนะฮะ ก็ตามบันทึกของ หนังสือครูบาอาจารย์นะฮะหรือว่าค้นเข้าไปดู ในเอกสารต่างๆที่เราสามารถค้นได้นะ เขาก็จะบอกว่าเป็นลูกปัด ธราวดีนะ สมัยโน้นนะฮะ แต่ครั้นี้ลุงลพบุรีได้ดูได้ศึกษาเนื้อแล้วนะฮะเนี่ยมันมีรอยบิ่นรอยแตกอยู่ใช่ไหม ลุงลพบุรีก็เลยซูมก็ไปเป็นพันเท่านะเข้าไปศึกษาเรื่องเนื้อนะฮะ การสร้างครั้งนี้นะ เป็นการสร้างค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เยอะเพราะสร้างใส่กรุไว้นะ เรื่องความพิถีพิถันในฝีมือเชิงช่างนะ จะไม่ค่อยมีนะ ลุงลพบุรีก็พูดแบบนี้เลยนะ ถามว่าน่าเล่นไหมนะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบนะ ลุงลพบุรีไม่ขอออกความคิดเห็นเรื่องนี้นะแต่ถามว่า สร้างจริงไหมทำจริงไหมมีจริงไหมอะไรพวกนี้ พูดได้เลยนะฮะว่าถ้าเป็นแบบนี้นะเนี่ย ลุงลพบุรีพูดได้เลยว่ามีจริงนะเพราะว่า ทองนะเนี่ย ลักแดงหรือว่าชาติแดงนะลงแล้วก็ปิดทองนะทั้งองค์นะ เราต้องศึกษาให้แน่ชัดนะว่ามันจะมีจริงไม่มีจริงนะ ถ้าเราศึกษาดูแล้วเราจะรู้ว่ามีจริงนะ แต่ถ้าถามความชอบส่วนตัวนะลุงลพบุรีก็ถือว่ามันเป็น ของหลวงปู่สมเด็จท่านสร้างเหมือนกันนะไม่มีปัญหา นะ เนี่ย ให้ดูนะนี่ลุงลพบุรีแกะมาจากกรอบนะมันอยู่ในกรอบ เห็นไหมเนี่ย เป็นเนื้อค่อนข้างจะละเอียดนะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะ ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะ ดูแล้วไม่มีการผสมข้าวกล้วยเท่าไหร่นะค่อนข้างจะเบาบางนะผงเกสรก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ จะออกไปทางด้าน อะไรฮะแบบ เนื้อหนึบแกร่งนะฮะออกไปทางเนื้อหนึบแกร่งเนื้อขาวหนึบแกร่งนะฮะ แล้วก็ลงชาติแล้วก็ ปิดทองนะ อ่ะโอเคนะ แต่องค์นี้นะ น่าเล่นมากๆนะ น่าศึกษาและน่าเล่นมากๆเห็นนะ ชาติแดงเหมือนกันนะลงนะลงชาติแดงแล้วก็ปิดทอง แต่เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้องาเนื้องา เนี่ย ดูแกะสิฮะ ผมว่าน่าจะเป็นไม่ใช่ช่างฝีมือหลวงนะคิดว่าอาจจะเป็นช่างฝีมือลาดก็ได้นะ นะปีสองสี่ศูนย์หนึ่งนะฮะ ลุงลพบุรีเปิดนะเปิดแล้วคราวนี้เรามาดูด้านหลัง เนี่ยคำว่าหน้าเล่นหน้าเก็บสะสมเพราะอะไรฮะข้างหลังเขียนว่าโชคนะเห็นไหมข้างบนขอบบนนะนะโชค อันนี้เงินทองนะแล้วก็เป็นรูปหลวงปู่สมเด็จนะฮะ และท่านดูมุมตรงนี้นะ เลขสี่นะอันนี้คือรอเรือนะฮะเนี่ยเราดูให้ให้ให้ออกนะฮะ รอสี่นะฮะเห็นนะเนี่ยเลขสี่นะมุมนี้นะเนี่ยอันนี้รอเรือนะ รอสี่ ส่วนตรงนี้ตรงกลางนี้คือหัวเข่าของของพระนะเขียนด้านล่างนะเขียนว่า ธาตุพนมนะฮะ ไม่ได้เขียนว่าพระธาตุพนมนะเขียนว่าธาตุพนมเฉยๆนะ และข้างล่างสุดนี้ สองสี่ศูนย์หนึ่งนะฮะ เขียนต่ำสุดก็คือขัวโตนะฮะ และคราวนี้เรามาต้องต้องมาศึกษาแผ่นทองที่ปิดด้านหลังนะฮะ แผ่นทองด้านหลังนี้ เป็นแผ่นทองแท้นะฮะ ที่รีดบางๆนะฮะ นี่ นี่คือน่าสนใจไงคือแผ่นทองแท้นะ ทองเก้าสิบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ พิสูจน์แล้วนะ โอเคนะมันค่อนข้างจะชัดเจน แล้วเป็นเนื้อฝีมือนะ งาแกะ ลุงลพบุรีก็ถ้าเรามองแบบช่างชาวบ้านนะ มัน ก็น่าจะฝีมือประมาณขนาดนี้นะถ้าช่างหลวงผมว่าน่าจะสวยกว่านี้นะ แต่ดูพระเนี่ยออกไปทางเขาเรียกว่า แบบบายนหรือว่าแบบถ้าไปทางเขมรนะ คล้ายๆแบบลพบุรีนะ เห็นนะ ที่ลุงลพบุรีเคยเข้าไปใน วังพระนารายณ์นะไปดู พระที่ เก่าที่เก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะวังนารายณ์ราชนิเวศนะ เป็นบายนนะแบบนี้เลยนะ เหมือนเหมือนสมัยลพบุรีหรือธราวดีอะไรพวกนั้นนะ อ่ะโอเคนะก็ได้คุยกันแล้วก็นำมาทำคลิปให้ชมกันนะ ก็ถือว่าชัดเจนนะเนี่ยองค์นี้ถือว่าชัดเจนนะหัวโตนะ แล้วก็สองสี่ศูนย์หนึ่งนะ แถวบนขึ้นมาหน่อยก็เขียนว่า ธาตุพนมนะแล้วข้างบนนี่ก็เขียนว่ารอนะแล้วก็หัวเข่าพระนะแล้วก็มีเลขสี่ตรงนี้นะ เรียกล้นเกล้ารัชกาลที่สี่นั่นเองนะ แล้วขึ้นไปข้างบนก็มียันอุณาโลมสองข้างนะ ขึ้นไปข้างบนสุดนี้คำว่าโชคนะ และฝั่งนี้ก็คือเงินทองนะแผ่นทองติดด้านหลังนี้ฮะ ผมอยากจะเน้นตรงนี้นะให้ให้ท่านได้ได้ดูความเป็นจริงนะเดี๋ยวเรามาคล้องเข้ากล้องกันที่พันเอ็กนะ เนี่ย อันนี้คือทองจริงๆนะทองคำนะ ที่ผมพูดแบบนี้แล้วผมก็ไปพิสูจน์มาแล้วนะ ที่ร้านน้องสาวเหมือนเดิมนะ คือเอาเศษทองเนี้ยเนี่ย ไอ้ท่านดูนะถ้าเป็นทองเหลืองนะมันจะไม่นิ่มนะ จำไว้เลยนะแผ่นทองติดด้านหลังนะให้ท่านดูนะนี่คือการศึกษาความ แผ่นติดด้านหน้าก็เหมือนกันนะที่เป็นสี่เหลี่ยมติดนะ เห็นไหมถ้าแผ่นทองแท้นะมันจะนิ่มเมื่อรีดบางแล้วนะเห็นไหม พอนิ่มแล้วมันจะเป็นเห็นไหมเป็นพับๆยุ่ยๆยี่ๆแบบนี้นะเห็นไหม เนี่ย ถ้าเราไปศึกษากันเรื่องถึงเนื้อทองนะเราก็ต้องซูมมาเป็นพันเท่าดูนะ เนี่ย นะเนื้อทองคำนะ ให้ดูนะเนี่ย เห็นไหมผิวเนื้อเขานะเนี่ย มันจะไม่เรียบนะถ้าเป็นทองเหลืองแล้วนะมันจะเรียบถ้ารีดแบบนี้นะตีตีนะเขาเรียกตีรีดแล้วมันจะเรียบถ้าเป็นทองเหลืองนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทองเหลืองผมมีนะผมนำมาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะ เนี่ยนี่คือทองคำนะถ้าทองคำมันจะเป็นเนื้อลักษณะนี้นะ ไม่ว่าเราจะไปหล่อนะ ไปตีไปรีดยังไงนะเมื่อมาแปะมาอะไรแล้วเนี่ยฮะมันจะพับได้มันจะนิ่มนะมันจะนิ่มเนี่ย คุยกันตรงๆว่ามันจะนิ่มเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือทองแท้นะเนี่ย ความนิ่มของทองนะมันจะพับนะขอบนะ ให้ดูที่ขอบเห็นไหมมันจะพับแบบนี้นะเนี่ย แผ่นทองที่รีดบางแล้วนะเนี่ย แล้วมากดเข้าเป็นไอ้เขาเรียกมากดแม่พิมพ์นะมันก็จะเป็นตัวอักษรเป็นรูปร่าง เป็นอะไรต่างๆนะ แล้วเขาก็จะมาปิดที่หลังนะองค์พระนะเป็นแผ่นนะ เนี่ย เห็นนะนี่ให้ให้ดูนะ เราจะได้รู้ว่าเวลาเราดูเราไปเจอที่ไหนเราจะดูรู้เลยคราวนี้นะว่า ถ้าเป็นแผ่นทองแท้นะ เอาให้ดูด้วยตาก็ได้ฮะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ขอบฮะของแผ่นนะ มันจะพับได้มันจะอ่อนมันจะนิ่มฮะเนี่ย ขอบแผ่นทองนะเนี่ยเห็นนะแล้วเนื้อทองเนี่ย ที่รีดแล้วนะได้ดูนะนี่คือลักษณะเนื้อทองนะ ที่รีดปั๊มแล้วก็เป็นอะไรต่างๆออกมานะเนี่ยเห็นนะ เนี่ยดูแล้วจำนะถือว่าเป็นข้อมูลแล้วให้ท่านศึกษาได้เลยนะเนี่ยเห็นนะ แผ่นทองนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเห็นนะลักษณะแผ่นทอง ทองคำนะไม่ใช่ทองเหลืองนะเนี่ย อ่ะโอเคนะเนี่ยเนื้อทองนะ รีดปั๊มออกมานะ คำว่าหัวโตหรือเป็นรอสี่เป็นอะไรต่างๆนะเนี่ย จะเป็นแบบนี้เนี่ยคือเนื้อทองนะลักษณะเนื้อทองนะเนี่ย ข้อสำคัญดูง่ายที่สุดก็เคยดูที่ขอบนะเห็นไหม ขอบที่แปะเนี่ยมันจะพับนะมันจะยู่ยี่ฮะ เห็นไหม เนี่ยรอยพับรอยยู่ยี่เนี่ยเนี่ย ลักษณะแผ่นทองมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าทองเหลืองมันจะแข็งนะมันจะพับไม่ได้นะ เนี่ยให้เราดูแบบนี้นะเนี่ยแผ่นทองแท้นะที่ปิดด้านหลังนะ ขององค์พระนะเนี่ยดูที่ขอบนะ แล้วดูแล้วเหมือนมีการจานอักขระด้วยนะที่แผ่นทองนะเนี่ยเห็นไหมมันจะพับเห็นไหมพับแล้วไม่หัก เนี่ยความยุยี่การพับของขอบแผ่นทองนะเนี่ยเห็นไหม อ่ะโอเคนะให้ดูให้ได้รู้กันว่า ทองไม่ทองนะ เราดูปั๊บเนี่ยเราจะได้รู้ต่อไปนะเมื่อเราไปเจอนะ ก็ถือว่าเป็น แนวทางนะที่ท่านได้ศึกษาไปกับคลิปของลุงลพบุรีนะ เห็นนะอันนี้คำว่ารอเห็นนะเนี่ย อันนี้คือหัวเข่านะของพระนะ ที่ปั๊มเป็นแผ่นทองนะเนี่ยนี่ก็หัวเข่านะแล้วก็นี่มานี้เลขสี่นะเนี่ยฮะ รอสี่ชัดเจนไหมฮะ แล้วก็นี่มาแถวล่างก็เขียนว่าเห็นนะ ธาตุนะฮะ ทอทงนะฮะเนี่ยสระอาตอเต่านะสระอุนะเนี่ยอยู่ในกรอบเลยนะ พนมนะเห็นนะพนมนอมอเห็นไหมเนี่ยแล้วก็วงเล็บมันเป็นวงเล็บด้วยนะ อันเนี้ยวงเล็บด้วยนะเนี่ย เนี่ยวงเล็บปิดนะ แล้วคราวนี้ก็นะฮะเลขสอง เลขสี่เลขศูนย์เลขหนึ่งเนี่ย เขียนข้างล่างก็ว่าหัวโตฮะเนี่ย หัวโตเนี่ย แผ่นทองที่ปั๊มนะสำเร็จรูปนะปั๊มออกมาแล้วก็ปิดด้านหลังนะ อ่ะโอเคนะก็อันนี้เป็นพระ พิมพ์ เนื้องานะฮะแล้วก็ให้ท่านดูนะว่า ทาด้วยชาตินะทาด้วยชาติแล้วก็ปิดทองนะฮะเนี่ย ทาด้วยชาติแล้วปิดทองฝีมือการแกะเนี่ยลุงลพบุรีก็ ไม่อยากพูดนะฮะ ว่าฝีมือช่างหลวงจะแบบนี้นะผมว่าน่าจะเป็นช่างชาวบ้านนะคงจะระดมช่างมาเยอะนะสร้าง พระธาตุพนมนะจำลองนะก็คงจะต้องคงคงทำเยอะนะคิดว่าคงทำเยอะ พอเยอะแล้วช่างก็มันมีทั้งช่างหลวงและช่างลาดนะคิดว่านะ อันนี้ก็คงจะเป็นฝีมือช่างลาดมากกว่านะช่างหลวงผมว่ามันน่าจะเส้นสายลายเส้นหรือว่าความคมหรืออะไรต่างๆมันน่าจะดีกว่านี้นะ อันนี้เราไม่ได้ไปว่าช่างเขานะฝีมือเขาดีกว่าผมแน่นอนนะ <laughs> ก็พูดกันไปตามมุมมองนะมุมมองทุกอย่างมันต้องมีมุมมองนะเห็นนะการแกะนะ แล้วคราวนี้พุทธศิลป์นะเราก็ต้องดูเนี่ย อ่าโอเคนะให้ให้ท่านได้ดูนะ มันไปทางเขมรนะเห็นนะไปทางสุโขทัยทางเขมรนะสมัยโน้นนะเนี่ย เห็นนะพุทธศิลป์นะ ไปทางโน้นนะ เนี่ย อ่าโอเคนะแบบเจ้าเมืองอะไรเลยนะเนี่ยดูแล้ว อ่าโอเคนะ ก็ให้ได้ดูได้เรียนรู้กันนะฮะอันนี้คือ คิดว่าคลิปนี้ไม่ไม่ยาวนะแล้วคราวนี้ เรื่องพิสูจน์แม่เหล็กนะคงไม่ต้องพิสูจน์นะฮะ เพราะลุงลพบุรีพิสูจน์ดูแล้วนะ องค์นี้ดูดอ่อนๆนะ อ่อนๆนิดๆนะ พอดีมันร้อนด้วยเปิดพัดลมนะโดนพัดลมมันก็อาจจะไม่ค่อยเคลื่อนไม่ค่อยอะไรด้วยนะ ก็บอกได้เลยว่าคือดูดอ่อนๆนะ สำหรับองค์นี้ไม่ต้องพูดกันนะไม่ดูดแน่นอนนะเพราะมันเป็นงาแกะนะฮะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็คิดว่า นำมาทำคลิปแบบสั้นๆให้ท่านได้ชมได้เรียนรู้กันไปนะให้ได้เห็นได้รู้ว่า นี่คือกรุพระธาตุพนมนะ ที่สร้างนะ ปีสองสี่ศูนย์หนึ่งนะฮะ ลุงลพบุรีก็หามาได้แค่สององค์เท่านี้นะฮะ ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับ ผู้ที่อยากเห็นอยากรู้นะฮะ ลุงลพบุรีก็มีแบบนี้ถ้ามีเพิ่มเติมอะไรลุงลพบุรีก็จะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ท่านได้ชมได้ดูกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้คิดว่าคงมีเท่านี้นะฮะก็ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะลุงลพบุรีก็จะหา สิ่งดีๆนะมาทำ มาเผยแผ่นะให้ท่านได้ร่วมศึกษาไปกับลุงลพบุรีสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ